สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกหม่องทุกบ่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลงเกี่ยวข้าวพี่น้องตอนแลง บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ลมเย็นซอยๆ พี่น้องเอ้ย ตะเว็นกำลังสิตกดิน เบิ่งแน่ ตะเว็นค่อยค่ำลงแลงแล้ว โอ้ย สาวลัดดานั่งอยู่หยังนี่นะ คือบ่ลงเกี่ยวข้าว
สบายดี
นั่งเฮ็ดหยังบัดนี้
เกี่ยวกัน
เอ้ย เกี่ยว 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 อยากแล้วอยู่บ่
อยากแล้ว บ่แล้วจักเทื่อ
บ่แล้วจักเทื่อพี่น้องเอ้ย บ่แล้วแล้วนั่งเนาะ
หลาย
นั่งอยู่บ่แล้วแหละ ยังบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย อีกประมาณสองเช้าก็แล้วแหละ
บ่ มื้อนี้สิให้แล้ว บ่แล้วซัก บ่ครึ่งบ่กลาง
บ่แล้วแล้วมื้อนี้ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ได้ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็อย่าเพิ่งออกเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วก็กดติดตาม <laughs> ให้บ่าวลาวพาเลาะพาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เกี่ยวข้าวพี่น้อง เนี่ย ข้าวนี่มันล้มเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มันก่อยเบิดเลยนี่ เนี่ยพี่น้อง ข้าว เกี่ยวข้าวมื้อนี้ เหมา เจ็บแอวพี่น้องเอ้ย ไผมียาดีบอกแน่ <laughs> ยาดี ยาดีเจ็บแอว
มี มี
มีปะ
มี มี กินแล้วดีแน่นอน
ดีแน่นอน อย่า
เข้ากัน
ลุกดีๆ ติ
โอ้ย ดีสุดแล้วนี่ คือตีลังกาเกี่ยวแล้วนี่
มื้อนี้มีแขกรับเชิญ เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอย ป้า เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง มาเหมาให้มันแล้วนะ บรรยากาศพี่น้อง ทางนี้แล้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ทางนี้นะ แปนเนิดเติดเลย เหลือบ่หลายแล้วพี่น้อง เขาแล้วกันเบิดเลยได้ทางนี้นะ เบิ่งนี่ บ่าวลาวจะให้เบิ่ง บรรยากาศตอนค่ำๆ พี่น้องเอ้ย ลงแต่เว็นก็บ่ได้ มันแดดฮ้อนพี่น้อง กะพากันลงค่ำแน่ กะสิขึ้นค่ำแน่หน่อยนึงเนาะ เนี่ย บรรยากาศ บ่าวลาวให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เมื่อยพี่น้องเอ้ย เนี่ย สิมีลม ลมรู้สึกว่า คือสิลมหนาวเลยพี่น้องเอ้ย เป็นลมแบบหนาว เกี่ยวข้าวก็บ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้ อากาศก็ถือว่าดีพอสมควร เนี่ย นี่ก็ยังเหลืออยู่บ่หลายพี่น้องเอ้ย ยังเหลือ
ไปบ่ขึ้นสิแล้วอยู่บ่นานี่หั่น
4-5 ไฮ่พี่น้อง
ไหวแล้วเด้
โอ้ย เกี่ยวให้มันแล้วก่อน
ไหวแล้ว
เห็นว่าก็ได้
ไหวแล้วเนาะ
นาไฮ่เดียวเหลือปอกก็สิบ่แล้ว ขี้ร้ายดอกคนก็บักใหญ่หนึ่ง เกี่ยวสิแล้วแล้วนี่ สู้ได้แม่ มาเกี่ยวข้าวซอยสาวลดาวัลย์นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงแล้วนี่นะ สินอนไปนำไฮ่นาเลยนี่ อย่างนี้นี่ ย่างก็สิบ่ออกฮอยแล้วนี่
ยกขาบ่ได้แล้วพี่
แอวก็เริ่มโก่งเข้าโก่งเข้าแล้ว
บ่ไหวแล้วนี่ หุ่นสิดีแล้วนี่
อยากหุ่นดีเพิ่นว่า อยากหุ่นดีหุ่นงามต้องมาเกี่ยวข้าว สิได้หุ่นดี เพราะว่าหยัง เพราะว่าออกกำลังกาย ก้มเงยลุกเงยอยู่นี่แหละ
เกี่ยวข้าวสิจ่อยบ่ละนี่ ย่านจ่อยอยู่นี่
ย่านจ่อยเพิ่นว่า จ่อยก็ดีตั๊วเนาะ มันจั่งไปง่ายมาง่าย เกี่ยวข้าวบ่พอจ่อยย้อนดอก ข้าวสุกก็สิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ข้าวที่บ่ทันได้สุก ก็สิยังอยู่โนนพุ้นล่ะ อันนี้ก็ข้าวสุกก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 7 ไฮ่พี่น้อง 6-7 ไฮ่นี่ละ เกี่ยวอีกเช้าหนึ่งกับน้อยๆ พี่น้อง <laughs> เช้าหนึ่งเช้าปลายละ ก็คือสิแล้วข้าวสุก แล้วก็สิรอถ้าข้าวกำลังสิสุกอีกประมาณ 2-3 มื้อก็ได้เกี่ยว แล้วก็รอติดตามชมนำกันว่าสิได้ข้าวจักสิบเนาะพี่น้องเนาะ มาคอยสรุปกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าสิได้ข้าวจักร้อยปีนี้ สิฮอด 100 หรือว่าสิบ่ฮอด สาวลดาวัลย์นี่สิได้จักสอบปีนี้ เพิ่นมาเฮ็ดนาปีแรก สิได้จักสอบแหละ เขาสิให้จักสอบ เขาสิให้จักสอบก็ยังบ่ฮู้
ได้เคิ่งสอบก็เอาพี่น้อง
<laughs> แบกได้ คันแบกได้สิให้โลด คันแบกบ่ได้คือบ่ได้ แบกเอาเด้อ แบกเอาสอบหนึ่งได้ก็เอาไปสอบหนึ่ง ยินบ่
แบกได้สอบหนึ่ง แบกหลายสอบแล้ว อยากได้
แบกมันได้เด้อ
ได้แน่นอน
สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมแล้วนี่ปล่อยวาววิ่งวาวเด้เนาะ <laughs> ปล่อยวาวก็สิคักเนาะ แล่นวาวนี่นะ คักได้นี่ อันนี้ก็สิเป็นนาเขาเจ้าเนาะ ทางนี้ กะเพิ่นกะบ่ทันได้สุกเนาะ ทางนี้ยังหลายอยู่พี่น้อง โน่นนี่ ข้าวยังบ่สุก จักเพิ่นใส่ข้าวหยัง แต่ว่าของบ่าวลาวกะเหลือบ่หลายแล้วพี่น้องเอ้ย สิแล้วล่ะ งามพี่น้องแถวนี้ เบิ่งแหน่ ข้าวงามอยู่พี่น้องไอ้ปีนี้ เบิ่งแหน่ มีแต่หมาก ไปช่วยอยู่ พี่ พี่
จักแล้ว
งามตัวดีเนาะ
แถวนี้งามเนาะ งามอีหลี
ดำกับฟิล์มสองคนไฮ่
ไฮ่นี่อันใด ปาโธ่ งามส่ำโนนเลย
แต่ข้าวแหม
เอาไว้เฮ็ดแนว
เอา คือว่าเอาอยู่เทิงเฮ็ดแนวบ่พอนะ
ใช่
อยู่พู้น
บ่พอดอก หาบ่อนมันงามๆ อันใดมันงามก็เอา ตัวใดมันขี้ด่ายก็บ่เอา พันธุ์มันงามมันก็งามเลยข้าว คือคนเฮานั่นแหละ แม่มันงามลูกมันก็งาม
คือข่อยวะ งามคือข่อยวะ
เออ ก็แม่พันธุ์มันดีมันก็ดี คันเปรียบเหมือนคนกะ เปรียบเหมือนงัวเหมือนควายก็คือกันแหละ แม่พันธุ์มันดีมันก็ดี อันนี้ก็ข้าวแนวมันดีมันก็ดี ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เกี่ยวอีกมื้อสองมื้อ
ใกล้สิแล้วมื้อนี้ เพราะว่ามันสิค่ำแล้ว มื้ออื่นมาเกี่ยวต่อ
ยังบ่หลายดอก เหลือเท่านี้แหละพี่น้อง เหลือเท่านี้ แล้วก็ต้นนี้ก็ยังอยู่เขียวอยู่ แล้วก็อยู่พุ้น อยู่พุ้นอยู่พี่น้อง
ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าวอยู่พี่น้อง ฮะ กบบ่ อยู่ไส กบอยู่ไส อยู่ไส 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 ดูเบิ่งดู อยู่ไส ไส ไส กบ กบอยู่ไส
ในนี่แล้ว
กบต้นอยู่ในนี่พี่น้อง
มันอยู่ในนี่แล้ว
ไส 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 ไส
มันอยู่ในนี่แล้ว
ไส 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 เปิดฝนเข้าแม่ เปิด ได้ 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 ได้แล้วนะ โอ้ ได้กบ
กบนาพี่น้อง กบนา
โอ้ สุดยอด
เกี่ยวข้าวกับหมานพี่น้อง โตบักใหญ่อย่างนี้
นี่ นี่ นี่
นี่พี่น้อง เบิ่งแน่ กบ
อันนี้กบยังไงนะ
โอ้ย กบนี่แซ่บเด้นี่ ปิ้งนี่มันจะจวดได้กบนี่
คุบกบได้เฉย หักขาไว้เฮ้ย
หัก ขาก็หักบ่ได้ มันตัวใหญ่
โอ้ย ได้กบบ่ได้ ได้เขียดขี้โม้ ได้กบได้เฮ้ย บ่ได้ ได้เขียดขี้โม้
หักขาพี่น้อง กบใหญ่เนี่ย กบเฒ่า กบใหญ่พี่น้อง ไปติดตามนำกันพี่น้อง
กำลังเกี่ยวข้าวอยู่พี่น้อง คุบกบไปนำ คุบแมงมันไปนำ